สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีรอบดึกนะคะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มค่ะพี่น้องคะนะคะสารพีสิพาทุกคนนะคะ มาตำไหลบัวค่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินตำไหลบัวแน่จ้านะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ ที่เราไปวัดมานะวัดแถวบ้านโพนะคะ พี่น้องเขาเจ้าเนาะชาวบ้านเอาไหลบัวมาขายนะคะ สาพี่ก็เลยซื้อมาค่ะทุกคนค่ะกำละเศร้าบาทนะคะตำตำไปมะเขือเทศไม่มีค่ะทุกคนมีแต่มะนาวนะคะก็ใส่ซ้ำพ่อมีนั่นแหละเนาะนัวอยู่ในปลาแดกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะขาวๆอวบๆเลยนะคะ เห็นทรงคือจังหักเอานะคะ หามีดบ่พอพี่น้อง บวกกับหอยเชอรี่ที่สดๆอ่อนๆเลยทุกคนค่ะหอยเชอรี่สาวๆเลยนะคะ ซื้อมาจากชาวบ้านเหมือนกันนะคะ พี่น้องแบบว่าแซ่บๆนัวๆกันเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ใสๆพี่น้องใสใส่น้ำตำบักฮงอยู่ใสคือสมาส่งแห่งแท้นะคะ แต่ทุกคนค่ะไม่ต้องห่วงนะ เห็นมันแห้งๆมันแสบมันนัวนะคะ ใส่อ่าหนุ่มขนมจีนลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ อืมพี่น้องเบิ่งหน้าตามันเป็นตาแซ่บอยู่ดีตีแต่มันแห้งซื่อๆนะคะอืมหอยเชอรี่เน้นๆค่ะทุกคนค่ะตำไหลบัวสไตล์สารพีเองค่ะแซ่บหลายขึ้นนี่ซีดซาดทั้งคืนแน่ค่ะ